อันดับ สาม นี่เป็น แฮชแท็กกำรัศูนย์เจ็ดอิงฟ้านะครับ
ครับ
Day สอง แล้วนะครับสำหรับการถ่ายทำเรื่อง The Marriage ใช่ไหมครับ Working Title นะครับ โปรเจกต์สุดยิ่งใหญ่จาก จี ดี เอช นะครับ ที่ต้องรับรองสนุกคุ้มค่าสมการรอคอยแน่นอนนะครับแฟนๆก็แห่มาให้กำลังใจน้องอิงฟ้า บอกว่าอิงฟ้าสู้ๆกับการถ่ายทำแฟนๆทุกคนนะครับ ก็คิดถึงอิงฟ้า ความคิดถึงทำให้ตอนนี้นี่ติดเทรนด์อันดับ สาม กันเลยทีเดียวนะครับ
อยากบอกว่าน้องหลงผู้บ่าวอายเอ้ยเป็นเกือบตายคันเจ้าบ่มีไผก็อยากได้เจ้ามาเคียงกายน้องมักเจ้าเด้ออายเอ้ยมักเจ้าบักคักบอกเลยว่าอยากลองฮักคนดีอกหักกี่ทีก็ยอมอยากสิขอได้บ่ขอเจ้าคนนี้มาเป็นแฟนอยากสิเดินควงแขนกับเจ้าคนดีไปทุกวันสัญญาถ้าเฮาได้คบเบิดทั้งหัวใจสิบ่มีไผมาแทน
เอ่อ โหดมากๆในเรื่องของ มูดของหนังอะไรเงี้ย
น่ารักปุ๊กปิ๊กมากกับคุณพี่
ตาบวมมากเอาเหรอ นี่ดีขึ้นมาแล้ว ปิดกองเที่ยงคืน แล้วก็เริ่มมาถ่ายตอนตีสี่เพราะว่าเราต้องการแสงตอนเช้า พี่ฟ้าบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้เราไม่ใช้แสงเทียมใดๆทั้งสิ้น ไม่มี ไม่ใช้แสงปลอมใช้แสงจริงทั้งหมดเพราะฉะนั้น ในเรื่องที่ทุกคนจะได้เห็นกลางวันหรือกลางคืนอันนั้นคือเหตุการณ์จริงๆตอนนั้นจริงๆอะไรเงี้ย เหมือนโตขึ้นอีกอย่างหนึ่งทุกคนเหมือนโตขึ้นมากๆในในเรื่องของการทำงานแล้วเราได้มาทำงานกับ ปกติเราจะทำงานแต่ในองค์กรเราใช่ไหมแล้วพอเราออกมาข้างนอกมาทำงานมาเจอกับทีมงานที่ โอ้โหไม่กล้าเหนื่อยเลยเห็นคนอื่นเขาเหนื่อยกว่าทีมงานคนอื่นแบบ ดูทุกคนเหนื่อยแบบแบบ เราคิดว่าเราเราเป็นนักแสดงเราคิดว่าเราเหนื่อยแล้วเห็นคนอื่นเหนื่อยเออไม่กล้าเหนื่อยละ ซึ่งทุกคนก็คือตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากๆสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะใจพี่ฟ้าคืออยากให้มันออนก่อน สิงหาด้วยซ้ำเพราะว่าแบบ คือโคตรจะตั้งใจเลยอะทุกคนแล้ววันนี้ก็ได้รับคำชมด้วย จากพี่ๆเอ่อนักแสดงมืออาชีพที่มาสมทบในเรื่องนี้ด้วยนะคะแล้วก็ พี่บอสผู้กำกับอะไรเงี้ยก็ชมว่าแบบ ขอบคุณที่เราทุ่มสุดตัวจริงๆอ่ะก็คือ ปกติสมมุติเวลาพี่ฟ้าถ่ายละครหรือถ่ายอะไรเงี้ยเราจะมีมุมหน้าโปรดของพี่ฟ้าคือฝั่งเนี้ยสังเกตนะการถ่ายรูป อะไรก็ตามอ่ะพี่ฟ้าจะมีมุมโปรดก็คือฝั่งหน้าฝั่ง หน้าฝั่งซ้ายจะไม่มั่นใจหน้าฝั่งขวา เพราะรู้สึกว่าหน้าฝั่งขวา มันแบบมีแก้มเยอะ แต่การถ่ายหนังอ่ะทุกคนมันเลียวมากจนเราไม่สามารถที่จะเลือกฝั่งที่เราสวยหรือไม่สวยได้ ก็คือเซตตรงไหนก็คือถ่ายตรงนั้นตามแสงจริงตามอะไรเงี้ยพี่ฟ้าก็ปล่อยฟีลแบบ เรื่องนี้คือไม่ห่วงสวยใดๆทั้งสิ้นเล่นแบบ สุดตัวสุดโต่ง โคตรอยากให้ออนเร็วๆเลยอะเพราะว่าแบบ สุดมาก แต่จะพยายาม ทุกครั้งเวลาตื่นตื่นนอนอะไรเงี้ยพี่ฟ้าก็จะเข้าไปอ่าน ตามแบบช่องทางต่างในด้อมในโซเชียลต่างๆที่แบบว่าทุกคนแบบช่วยกัน เอ่อส่งข้อความให้กำลังใจว่าจะเป็นในทวิตหรืออะไรอะไรเงี้ยก็เห็นมาเห็นหมดแต่เห็นตอนช่วงเช้าที่ตื่นมาแล้วก็มานั่งอ่าน เอ่ ข้อความให้กำลังใจ ซึ่งก็รู้เลยว่าแฟนคลับก็คงคิดถึงเราเหมือนกันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย มีน้องๆปี สองพันยี่สิบสี่ อยากจะมาอยู่ทีมสีแดงเยอะมากๆ ดีใจดีใจ พี่ฝากฝังด้วยละกัน เพราะว่าเดี๋ยวพี่เน้นเชียร์ พี่แก่แล้ว <laughs> พี่เหนื่อย เดี๋ยวพี่เชียร์ ตอนนี้อารมณ์พี่ฟ้าก็ยังสวิงอยู่นะ เอาจริงๆยังคิดอยู่ตอนแรกว่าจะไลฟ์ดีไหม จะไลฟ์ดีไหมแบบ แต่มันคิดถึงอะ คือแบบมัน ทุกคนเข้าใจว่ามันมันจะมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่า ขี้เกียจนั่งอ่านแล้วโว้ยอะไรอย่างเงี้ย คือพอเขามาถึงห้องเคลียร์ของนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็แบบ นั่งอ่านข้อความตามช่องทางต่างๆแล้วรู้สึกแบบโอ๊ยไม่อ่านแม่งละ ไลฟ์เลยดีกว่าเลย รู้ไว้เลยนะว่าตั้งใจแบบว่าทำทุกอย่างไม่ใช่แค่เพื่อพี่ฟ้าคนเดียวนะ มันก็เพื่อพี่ฟ้าด้วยแหละ แล้วก็เพื่อทุกคนด้วยที่ เป็นแฟนคลับ มีเราเป็นเมน มีเราเป็นศิลปินแบบ คนโปรด ไม่อยากให้น้อยหน้าใคร สมมติว่าแบบหนังมันฉายไปแล้วทุกคนจะต้องรู้สึกว่าแบบ เชี่ยพี่ฟ้าแม่งทำได้ไงวะอะไรเงี้ย ขนาดนี้เลยหรอ ทำได้ขนาดนี้เลยหรอแบบ มันมีบางฉากที่พี่ฟ้ารู้สึกว่าเกือบทำไม่ได้ แล้วก็กดดันมากๆ แล้วก็จะร้องไห้แบบมัน ทำไม่ได้อะ ทำยังไงดีวะอะไรเงี้ย แล้วก็ตั้งสติแป๊บหนึ่งใช่ไหมแบบ โอ้ยเล็บดำน่าเกลียดมากเลยอะทุกคนเนี่ยถือสานะ ไม่ได้ว่าสกปรกนะ แต่ว่ามันแบบมัน adventure มาจริงๆ ไม่ค่อยได้ยิ้มหรือ ไม่ได้แบบ อะไรมากอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนช่วยพี่ฟ้า entertain ด้วยนะ <laughs> ช่วย entertain ด้วยว่าช่วยนี่กันหน่อย ไม่เคยเป็นแบบนี้เหมือนกัน รู้สึกว่าแบบโอ้โห เข้าใจแล้ว เข้าใจนักแสดงที่เขาแบบเวลาเขาเล่นหนังหรือเขาแบบอะไรเงี้ย เหมือนเวลาถ่ายหนังเสร็จอะต้อง ต้อง breakdown ให้ตัวเองแบบสักอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งเพื่อให้แบบว่าโอเคอารมณ์มันกลับมา คงที่อะไรเงี้ย แต่ของเราอะมันไม่ได้แบบว่าเว้นไง มีมะม่วงเปรี้ยวกินค่ะ ทุกคนจะบอกว่า ตั้งแต่วันแรกที่มาก็คือ เรามีแวะร้านค้า เรามีแวะแบบว่าร้านกาแฟอะไรเงี้ย เรามีแบบ ไม่มีที่ไหนเลยที่ไม่มีใครไม่รู้จักไฟฟ้าคือรู้จักแม่งตั้งแต่ร้านแบบร้านเล็กๆร้านโชห่วยเล็กๆจนไปร้านแบบร้านคาเฟ่ร้านอะไรอย่างเงี้ย ดีใจนะว่าแบบเฮ้ย เราก็มาอยู่ในจุดนี้เหมือนกันนะที่แม้กระทั่งร้านเล็กๆก็รู้จักเราหรือร้านใหญ่ๆหรือร้านอะไรอย่างเงี้ย เอาน้ำเอาขวดน้ำปลาร้าอิงฟ้ามาให้เซ็น เรียกเราจิปโปะอย่างเงี้ย <laughs> จิปโปะดังมากนะ ตอนนี้โฟกัสแต่เรื่องของงานนะ เพราะว่าแบบว่าหนักจริงทุกคน ในช่วงเดือนมกรากุมภาเอ่อธันวามกรากุมภาสามเดือนเนี่ย จะโหดมากๆเลย แต่ถ้าผ่านมันไปได้ก็จะรู้สึก ภูมิใจ โตขึ้น แว่วๆมาว่ามีละครแล้วก็ซีรีส์เข้ามาเพิ่ม แต่กำลังดูอยู่ว่าบทไหนจะเหมาะกับเราอะไรเงี้ย เป็นไปได้ในปีนี้พี่ฟ้าก็อยากเน้นในด้านของผลงาน ภาพยนตร์หรือละครให้ได้มากที่สุด เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น behind the scene ของหนังเรื่องนี้แล้วทุกคนก็จะเข้าใจเองว่ามันยากมากแค่ไหน เพราะเขาถ่าย behind the scene ไว้ทุกช็อตเลย แล้วคือเรื่องเนี้ย งงมากเล่นกับเจฟอะมันมีมวลพลังงานอะไรบางอย่างที่แม่งแบบ มันเป็นเคมีปีศาจมากๆถ้าแต่มันจะเป็นเคมีปีศาจแบบไหนทุกคนไปลุ้นดูนะ แต่โคตรดีเลยอะรู้สึกว่า มันแปลกใหม่ดี ท้องร้อง <laughs> ได้ยินเหรอ บางกอกคณิกา ฉายในเดือนเกิดพี่ฟ้าพอดีอะแต่น่าจะเป็นหลังวันเกิด ถือว่าเป็นของขวัญให้ตัวเอง ในปีนี้อ่าในปีหน้าเหมือนกัน
ก็จะมีความแบบเข้าใกล้ก็โดนจิ้นอีกแล้วเข้าใกล้ก็โดนไอ้นี่อีกแล้วรู้สึกว่าไม่อยากเข้าใกล้เลยอะไรอย่างเงี้ยกลัวเขาอึดอัดนู่นนี่นั่นกลายเป็นว่าเราก็ต่างคนต่างถอยออกมาไม่คุยกันเราไม่รู้ทำไม
อ่าอืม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  อืม ค่ะ อืม
อืม
อยู่ดีถึงถึงถึงกลับมามาคุยกันว่าแบบเออช่างมันเถอะ
อืม อืมอืม
มันมันคือคนจะคิดยังไงก็ช่างเขาเรารู้กันอยู่สองคนก็พอแค่นั้นเราก็เคลียร์กันก็คือจบ
ค่ะอืม
ค่ะ
อืมก็คือก็ได้กลับมาคุยกันพอคุยกันเสร็จก็มีการเคลียร์กันตรงนั้นไหมว่าที่เราไม่คุยกันเพราะว่าอะไรหรือว่าเราห่างกันไปเพราะว่า
เคลียร์กันโอ้โห
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
เคลียร์กันเจ็ดรอบเลยนะ
เจ็ดรอบ
ฮะ
ใช่ด้วยความที่ว่าตอนแรกเคลียร์กันไม่ลงตัวในเรื่อง
อ่า
อืม
ของเอ่อในเรื่องของไม่เข้าใจว่าคู่จิ้นคืออะไรต้องทำยังไงทุกคนถึงจะ
อืมอืม
อืม
พอใจวะว่าเราจะได้ไม่ต้องโดนด่าอะไร
อืม อืม
อ่าอ่า
เงี้ย
ค่ะ
อ่าค่ะ
รอบที่สามก็คือทำไมเราถึงไม่คุยกันรอบที่สี่เอ่อ
อืม
เราไปทำให้เขาอึดอัดหรือกดดันหรือเปล่ารอบที่ห้าคือทำไมเราถึงไม่เข้าไปหาเขาเขาไม่เข้ามาหาเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
รอบที่หกก็คืออันนี้คือหนักเลยก็คือเราสารภาพว่าชอบเขาแล้วกลายเป็นว่าทุกคนก็ไปกดดันเขาว่าเอ้านี่ไงก็น้องชอบแล้วทำไมไม่ชอบน้องล่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
เออเขาก็พอเขากดดันปุ๊บเขาก็เลยแบบ ไม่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 ค่อยโอเคเพราะว่าเขาก็ยังไม่
อืม
อืม
ได้ทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอืม
พอรอบที่เจ็ดปุ๊บเอ่อล่าสุดก็คือสื่อสารกันไม่รู้เรื่องก็คือ
อืม
ไม่ค่อยสื่อสารกันแล้วกลายเป็นว่าถ้าอยากรู้อะไรทำไมถึงไม่ถามอยากรู้ทำไมถึง
อื
อืม
ไม่พูดไม่บอกไม่
ม
อืม
คือเราเหมือนอยู่กันมานานแต่ทำไมเราถึงไม่สนิทกันเลยวะอะไรอย่างเงี้ยคือเราคุยกันเยอะมากในเรื่องแบบเคลียร์ใจกันจนทุกวันนี้ก็คือ
อืม ค่ะ อืม
happy
อืม
อืมค่ะเฮ้ยแต่หนูจำประเด็นในการเคลียร์แต่ละรอบได้แม่นมากเลย
อืม
เจ็ดรอบ
นะ เจ็ดรอบแล้วก็ประเด็น
ประเด็นอะไรบ้างอืม
ค่ะแต่
จำได้จำได้ <laughs> เพราะว่ามันมันอยู่ในหัวหนูตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อืม
คือเรามันไม่ใช่แค่เราด้วยคือเราก็ไม่อยากทำงานกับเขาแล้วเขาอึดอัดกับเราอะไรเงี้ยเหมือน
อืมอืมค่ะ
มันก็เหมือนกันที่เขาก็เองอยากทำงานกับเราด้วยความสบายใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่างั้นเรามาคุยกันให้มากขึ้นดีกว่าเพราะที่ผ่านมาปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะมันคือการสื่อสารล้วนๆเลยที่เราไม่ได้สื่อสารไม่ได้คุยกันไม่ได้แบบว่าถามกันให้มันตรงๆอะไรอย่างเงี้ยมีแต่มีแต่ความเงียบใส่กันซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นผลดีอะไรเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะอืม